สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นมอนสเตอร่าค่ะ วันนี้จากใบที่เขาอ่อนๆ เขาก็เริ่มมีใบที่แก่แล้ว สีเขียวสดใสเลยค่ะ มีใบหลายใบค่ะ ต้นนี้ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้เขาแตกใบออกมาเยอะเลย สำหรับลำต้นเนี่ย อันนี้เป็นอีกแง่งหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างนี่แง่งหนึ่งนะคะ ใบของมอนสเตอร่าก็จะไม่เหมือนใบอื่นจะอ่าเป็นแฉก เป็นร่องเป็นรูนะคะ เส้นลายใบเขาชัดเจนสีเขียวอ่อน เป็นต้นไม้ที่ราคาแพงค่ะ สวยสะดุดตาแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับมอนสเตอร่า ใบใหญ่มีรู ใบคล้ายใบกระดาษนะคะ ต้นกระดาษแต่ใบกระดาษเขาจะไม่เป็นร่องไม่เป็นรูแบบนี้ จากวันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูมอนสเตอร่าของเขาต้นนี้เขามีใบที่แก่ขึ้น สีเขียวสดใสขึ้นค่ะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ